ไอ้บุญเกิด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  สบายดีนะ เออนี่ มาอยู่บ้านนอกอย่างเงี้ย ที่บ้านเขาไม่ว่าเหรอ
อ๋อ ที่บ้านไม่ว่าครับผมอยู่คนเดียว
แสดงว่ายังโสด
<laughs> ใช่ครับโสดครับ
ไอ้มันต้องอย่างนี้ดิ นี่บุญเกิดรู้ไหมว่าฉันกับปู่หวานเนี่ยนะซี้กันมากเลยรู้ไหมฮะนี่มีอะไรปรึกษาหารือกันตลอดเลยคุยกันไว้หลายเรื่องเลยโดยเฉพาะเรื่องของอนาคต
อนาคตอะไรครับ
เดี๋ยวก็รู้ หวาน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 ไอ้หวานมานี่มานี่
เฮ้ย พ่อ อะไรพ่อฉันยุ่งอยู
นะ เอาเฮ้ยนาฉันบอกให้มาก็มานะ
่
นี่รู้ไหมบุญเกิดเขายังไม่ได้กินข้าวเลย พาบุญเกิดเขาไปหาข้าวกินหน่อยสิ เขายังโสด
อะไรนะ
เอานะพาเขาไปเถอะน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 ะ นะ
พ่อมัน
ไปเถอะนะ
โอ้โห
หวาน หวาน นี่ ถ้ายังอยู่แถวนี้เนี่ยนะช่วยกันหน่อยนะ สัญญาของเราจะได้เสร็จไวๆไง นะหวานนะ
พอแล้วครับพอแล้วครับ มีแกงอะไรบ้างครับ
ก็มีแกงไก่ใส่ยอดตาล ส่วนอันนี้ก็แกงส้มกุ้งใส่ยอดตาล ส่วนหม้อนี้ก็แกงเขียวหวานใส่ยอดตาลอีกนั่นแหละ อ้าวจะกินอะไร
หม้อนี้
แกงไก่ใส่ยอดตาล
โอ้ไม่เห็นมีไก่เลย
ต้องเหลือให้คนอื่นกินบ้างสิคุณ
พอแล้วครับพอแล้วครับเดี๋ยวคนอื่นไม่มีกิน คุณนี่ท่าทางจะรู้เรื่องตาลดีนะ
แน่นอนอยู่แล้ว เพราะว่าฉันเนี่ยเกิดที่นี่ ฉันรู้ทุกอย่างที่เกี่ยวกับต้นตาล แล้วนาย รู้อะไรที่เกี่ยวกับตาลบ้าง
ผมรู้ว่าสาวสวนตาลเนี่ย ทำไมตาหวานจังเลย
มันเป็นอย่างเงี้ยได้ยังไง มันดันไปรักได้ยังไง มันเป็นอย่างเงี้ยได้ยังไง บังเอิญ